ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องหมอลำเดชาน้อยสมบูรณ์ มีโอกาสมา เยี่ยมยามถามข่าวเพื่อมาขอโชคขอลาภ
มันก็ขั้นไปเรื่อยแล้วป้ามันดีมันก็ขั้น
นำเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่น
ได้ยิน
โอ้ยจะเอามาขัน
ว่าเพิ่นพากันถูกเลขหลายงวดว่างหัน ได้ผู้ละ20,000 30,000ผู้ละ50,000ผู้ละแสนก็มี
คันมันบ่เปื่อยเพราะมัน
เนาะครับเนาะ ก็เลยฟ้าวพากันออกมา ขอโชคขอลาภนำเพิ่นนำ ว่าเพิ่นสิหมานงวดที่สองบ่ งวด
เรื่องอะไรนี่ หนึ่งพุ่ง379ก็บอกให้ซื้อเด้อที่ก็ซื้อ้
โอ มี379ก็มี
บอกว่าหมดก่อน
งว ดก่อนนี่
ก็บอกแจ้งสื่อกับแจ้งเสียอยู่ที่ฉันเนี่ย สื่อก็สื่อก็ง่ายก็ออกว่า
งวดนี้มีจักคู่ก็แม่งวดนี้
แล้วก็
ตัวใดก่อน
สื่อหลายก็สื่อหลายก็สื่อไม่ทีสั้นอย่างเด้
ตัวใดก่อนคือแม่
หลายโต้ภาคป่า สื่อจะคิดเล็กถึงคิดก็หาที่หาที่หาที่สูงที่หาหมู
อืม
เอาอะไร
ตัวเด่นๆ
วันนี้งวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นเลขได้มาแต่ไส
บ่บอกแล้ว
เพิ่น
บ่อัน
บอกก็ได้
บอกบ่ได้ว่ามาแต่ไส เพิ่นบ่ให้บอกว่ามาแต่ไส
หยังก็1147
อืม
ก็อยากไม่อยากจะตอบ
ค่ะ แต่ว่าอันของแม่เลขเพิ่นเลขแม่นี่1หยังก็147
147กับ44
กับ44
คือว่าเป็น
เลขตรงกันกับของปู่ฤาษี ปู่ฤาษีเพิ่นก็ให้มา437
ให้บอกคนเดียว
347
มันก็เลขใกล้เคียงกันกับเลขไก่
เลขใกล้เคียงกันเนี่ย
เลขไก่มันก็74
แต่ว่าเลขไก่แจ้นี่เป็นจั่งใด
เลขไก่แจ้ก็ คันสิบ่เอาคำว่าไก่ก็ไก่หนึ่งตัวเนาะ มันก็174คือเก่า
เออ
974คือเก่า
ไก่
174 974
174 974
แม่น
อันไก่แจ้อยู่อำเภอโนนคูนนั่นเด้
อยู่อำเภอโนนคูนไก่แจ้สี่ขา
ไก่ตัวหนึ่งออกมาสี่ขา
น่าจะเป็นหนึ่งเลย นั่นแหละน่าจะเป็นหนึ่งมันคือมีขาจังหวะ
ผมน่ะว่ามัน
ขาหนึ่งมันอยู่ทางหลัง ขึ้นอยู่ทางหลัง
ผมว่ามันไกลก็เลยบ่ไปพูนคือจั่งใดจั่งอยากออกมาหาแม่ไปได้เดี๋ยวนี้บัดมาฮอดว่าพากันถูกเลขสนั่นสะเนือง
มันงอตีเนาะมันจะงอ
แม่น
สองสาวก็สี่แบบนี้ มาตีมันนี่แบบนี้
นี่ปีกยังมีปกติหมด
โอ้ยเขาออกข่าวดังกันอย่างคักเลยตัว
เขาบ่ได้มึงชอบเลยเขาจะงอ
<laughs>
อยู่อำเภอโนนคูน
มันมีเขาหน่อยเขาเลย
บ่
นี่จะเข้าว่าอันอยู่กันนี้แล้ว อยู่นี่ บอก เขาได้เงินแสนเขามาซื้อค่ะ
บ่
3 แสน
งวดบางหันเขาได้แสนกว่า เขาซื้อแต่38ตัวเดียวบ่แม่
อืม คือเขาซื้อเราก็64
เป็นว่าแถวนี้พากันโศกกันหมานอย่างคักตัวนี่
โอ้เขาถือแค่ว่ามันของที่คือ
โอ้
ไม่ถือผู้เขาหนังตายผู้เด็กชายกับ3 0 3
ก็บ่ให้พี่แจ๋วโทรไปบอก
สาม
ก็อยู่ในงานงานคนตายตายติดต่อกันเลยแล้วออกมาจากกับคุณได้ซื้อเก่านะ
อืม
หรือว่าเอาไปท่อง
ไม่เสริม
ครับครับ
คุณยายเข็ม
พ่อใหญ่เสม
ครูยายเข็ม
อ๋อ
คนเรายี่คนเป็นคนตก ตกตรงไหนจ้า
อ๋อ
ตกตรงม่วงอ่ะเอาไปจ้าอยู่เมืองบน เขาเอามาว่าสี่21เอามา งานศพมาเลยเอาไปใส่ตรงสวยตรงสามมาใส่ให้ใส่ใจใส่ใส่ แล้วเดี๋ยวไปไก่คนหนึ่ง เราจะไปข้างมือโลโก้ไปทางละลาย
แม่นแม่นแม่นบ่เป็นตาไปเด้อล่ะแม่ช่วง
บ่ไปกันจนได้
โควิดมันหลาย
คนกูถือกูสามารถจะ เอาตั้งตัวบ่ได้ตั้งใจเห็น คือก็ขาลงแล้วก็38 34ก็ดีแล้วก็34โอ้78โอเค
อืม
ก็สื่อตัวนี้ละเขาสื่อมาเห็นเนื้อเลยเขาเรียงรายกันทุกแก่เขาสื่อ กูละซื้อกูละเช้าว่าสื่อเด็กหลายสื่อเป็นร้อยเป็นตัง
อืม แต่ว่าก็ใครแน่เนี่ย เอาเลขตัวมันเข้าปู่กับปู่ฤาษีดีกว่าเนาะแม่เนาะ
อืม
เอาของเราดีกว่า
อืม
เราบ่ไปต้องไปสนใจนำเลขเพิ่นดอกเอาเลขของเรานี่ดีกว่า แต่ว่าเลขรู้สึกว่าเลขไก่แจ้สิมาถูกเลขแม่เดะ <laughs> มาหาเลข
นี่คือ
มามันตัวเดียวกันได้สามตัวเลยล่ะมา
นี่คือเก่าเด้อเลย
ก็เป็นไปได้แม่ เป็น มันก็เป็นไปได้
ไก่ตัวหนึ่งมีสี่ขา
ไก่ตัวหนึ่งมีสี่ขา
เก้าหนึ่งก็ถึงได้914ก็ถึง
แม่น
มันก็เป็นไปได้
91414797เนี่ย
ถ้าปุ๋ยแล้วเราผันน่ะ คุณหาซื้อบ่ได้
ครับช่องเราก็ขอเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ FC ผู้ที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์กันเนาะครับเนาะจับเอาเด้อครับเด้อ เพราะว่าพากันเว้ามานี่มันก็หลายตัว
จับ
รวมแล้วมันก็หลายตัวเนาะครับเนาะ
ซื้อเลขคนละ100โต
มันก็มีหลายตัวที่เว้านั่งกันคุยกันอยู่นี่ก็ถือว่าแล้วแต่โชคไผโชคมัน ผู้หนึ่งก็มาทางหนึ่งผู้หนึ่งก็มาทางหนึ่งสนทนาคุยกันเนาะครับเนาะสวนเสเฮฮาแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะครับก็ขอขอบคุณสำหรับผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ที่ให้กำลังใจเนาะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์ให้ ก็ขอให้โชคให้หมานคันโชคให้หมานทาง ช่องเฮาก็สิมีกำลังใจ ได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับ